กินเบิด แต่กินหน้าข่อยบอกหอยหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย นกปากห่างมากินเบิดอะ โอ้ ต้นจิ้งถึงจ้ะมันบ่งาม กินเบิด แต่กินหน้าข่อยบอกหอยหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย นกปากห่างมากินเบิดอะ โอ้พี่น้องเอ้ย กินแต่หมากนั่นแหละ งามมันก็จะกินบ่ได้แล้วมันบ่งาม ต้นจิ้งถึงจ้ะมันบ่งาม นี่พี่น้องเห็นบ่ พุ่นอะมีแต่กอใหญ่แต่มันเอาบ่ได้ ต้นจิ้งถึงจ้ะมันบ่งาม น้องน่าจะมีป่าเนาะ แปลกนะพี่น้องเนี่ยมีน้ำแต่ว่าบ่มีป่าเด้นี่ เห็นบ่ กินเบิด แต่กินหน้าข่อยบอกหอยหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย นกปากห่างมากินเบิดอะ โอ้ บ่มีป่าบ่ เอาบ่ได้จะเอาบ่ได้ กินเบิด แต่กินหน้าข่อยบอกหอยหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย นกปากห่างมากินเบิดอะ โอ้ ต้นจิ้งถึงจ้ะมันบ่งาม หน้าตรงนี้บ่ขาดน้ำเด้อพี่น้อง น้ำหลายหลาย เต็มอยู่ เนี่ย น้ำยังมาไหลเดียว นี่พี่น้องเห็นบ่ พุ่นอะมีแต่กอใหญ่แต่มันเอาบ่ได้ กินเบิด แต่กินหน้าข่อยบอกหอยหลายหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีเลย นกปากห่างมากินเบิดอะ โอ้ล่ะ ถ้านกนี่มาบอกหอยก็บ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหาเป็นมั่วๆแล้ว เก็บผัก พามาเก็บผักไปลวกกิน บ่มีป่าบ่ บรรยากาศดีดี ก็ดีค่ะ เก็บก็บ่ดี กินซ้ำเนี่ยแหละ บรรยากาศดีดี ก็ดีค่ะ เนี่ย น้ำยังมาไหลเดียว เป็นมั่วๆแล้ว เก็บผัก พามาเก็บผักไปลวกกิน เป็นมั่วๆแล้ว เก็บผัก พามาเก็บผักไปลวกกิน บ่มีป่าบ่ ต้นกิ้งขิงจ้ะมันบ่งาม เนี่ย น้ำยังมาไหลเดียว ถ้านกนี่มาบักหอยกับบ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหา ขี้ไล่ไล่พักกันเลย สิแสบพออุ้ย อย่าตกน้ำเด้ <laughs> ตกน้ำมันมีคนมาดึงเอาได้นี่ พี่น้องเห็นบ่ คุณอะไม่ตะกอยไงแต่มันเอาบ่ได้ ต้นก็น้อยๆซะเว้ย บ่มีป่าบ่ บรรยากาศดีดี ก็ดีค่ะ หน้าตรงนี้บ่ขาดน้ำเด้อพี่น้อง น้ำหลายหลาย เต็มอยู่ บรรยากาศดีดี ก็ดีค่ะ ต้นก็น้อยๆซะเว้ย ต้นกิ้งขิงซะมันบ่งาม น้องน่าจะมีป่าเนาะ แปลกนะพี่น้องเนี่ยมีน้ำแต่ว่ามันมีป่าเด้นี่ เห็นบ่ กันแท้ น้ำยังเต็มให้หน้าอยู่ น้ำพันเบิดอยู่ หน้าค่ะ ถ้านกนี่มาบักหอยกับบ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหา เอาบ่ได้จะเอาบ่ได้ บรรยากาศดีดี สวัสดีค่ะ เอาบ่ได้จะเอาบ่ได้ นี่พี่น้องเห็นบ่ คุณอะไม่ตะกอยไงแต่มันเอาบ่ได้ บ่มีป่าป่ะ ตอนกันน้อยซะเว้ย เนี่ย น้ำยังมาไหลเดียว บรรยากาศดีดี สวัสดีค่ะ ล่ะ ถ้านกนี่มาบักหอยกับบ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหา นกกินเบิดนกหลายหลายเด้ นกอหย่างล่ะ นกปากห่างบ่ เต็มเลยมาแต่ใส่บด น้องน่าจะมีป่าเนาะ แปลกนะพี่น้องเนี่ยมีน้ำแต่ว่ามันมีป่าเด้นี่ เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย กินแต่หมากนั่นแหละ งามมันก็จะกินบ่ได้แล้วมันบ่งาม ตอนกันน้อยซะเว้ย นี่พี่น้องเห็นบ่ คุณอะไม่ตะกอยไงแต่มันเอาบ่ได้ ตอนกันน้อยซะเว้ย กันแท้ น้ำยังเต็มให้หน้าอยู่ น้ำพันเบิดอยู่ หน้าค่ะ เอาบ่ได้จะเอาบ่ได้ กันแท้ น้ำยังเต็มให้หน้าอยู่ น้ำพันเบิดอยู่ หน้าค่ะ ขี้ไล่ไล่พักกันเลย สิแสบพออุ้ย อย่าตกน้ำเด้ <laughs> ตกน้ำมันมีคนมาดึงเอาได้นี่ ล่ะ ถ้านกนี่มาบักหอยกับบ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหา พี่น้อง บรรยากาศยามแลงกำลังสิค่ำแล้ว หมอกกำลังเริ่มลงแล้ว เป็นสลึม บ่มีป่าบ่ พยานก็ตกน้ำ เอาบ่ได้จะเอาบ่ได้ ล่ะ ถ้านกนี่มาบักหอยกับบ่ยั่งเลยพี่น้อง จะหา บ่มีป่าบ่ พี่น้อง บรรยากาศยามแมลงกำลังสิค่ำแล้ว หมอกกำลังเริ่มลงแล้ว เป็นสลึม ขี้ไล่ไล่พักกันเลย สิแสบบ่อุ้ย อย่าตกน้ำเด้อ